โอเควันนี้เราจะมาจากรอบก่อนที่เราสุ่ม ATTEX 2017 ถึง 2018 แล้วนี้เราจะมาต่อกันก็คือ Match Attax Finisher Mega Tin นะครับผมนะ โอเคเรามาดูปี 22 ถึง 23 มา อันนี้เพิ่งมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันก่อนนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค มาเรามาเปิดกันก็เนี่ยผมว่า Finisher Mini Tin เนี่ยก็จะมี66 การ์ดนะผมนะมีการ์ดนี่นะครับผมนะ4ใบนี้ก็คือมีเอ็มบัปเป้มีแฮร์รี่เคนมีเบนเซม่าแล้วก็เลวานดอฟสกี้อยู่นะ แล้วก็ นี่ครับผมนะ และชิล ultra rare นะครับหรือมันก็ได้การ์ดลายเซ็นก็ได้ครับนะนี่ผมมีตาดิดกับ น่าจะเป็น ตัวกราฟนะครับผมนะ เบดี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันครับ น่าจะเปิดทางข้างบนนะครับเปิดมาทางข้างบน นี่ครับผมเปิดทางข้างบนนี่ โอ้กล่องใหญ่มากครับผมนะนี่ ปี 22 ถึง 23เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมนะ มีการ์ด อันนี้เอาไว้ใส่การ์ดก็ได้ครับผมนะอันไหนดีอันไหนไม่ดีเป็นการ์ดพิเศษอย่างนี้ครับ โอเค ก็ข้างในนี้ก็จะมีการ์ดธรรมดาเนี่ยมีการ์ดธรรมดาให้ไว้ลุ้น2อันนะผมนะแล้วก็ มี การ์ดที่4ใบ นะโอเคเราจะมาเปิดไอที่มันเป็น4ใบก่อนคือมีเบนเซม่ามีเอ็มบัปเป้มีเลวานดอฟสกี้ มีแฮร์รี่เคนนะผม โอเคครับผม นี่ครับ แฮร์รี่เคนครับผม แฮร์รี่เคน นี่คาริมเบนเซม่าครับผม สวยมาก เอ็มบัปเป้ครับผม สวยมากเลยครับการนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมนะ เอาไว้สแกนโค้ด เอาไว้เล่นครับผม ตัวสุดท้ายครับผมเรวันดอฟสกี้โอ้โหกำลังท่าแบบดีใจแบบเท่นะครับ โอเค ถึงเวลาลุ้นนะผมนะ ก็ นี่ครับผมแพ็คที่1เอาไว้ลุ้นนะ ไปครับผม
부담스럽습니다. 차라리 혼낼 거면 빨리 혼내세요. 아, 그냥 그만두고 죽겠습니다.
นี่ครับผม ตัวแรกครับผม จอห์นสโตน จอห์นสโตนนะครับ จอห์นสโตน บรูโน่ เฟอร์นันเดส เบเกลอน
그 시강원 대공 때문에
ฮานาโนวิส
아하.
เดินมา2ตัวครับ คนนี้ชื่อโอตาวิโอครับผม อัลฟองโซเดวิส เฮ้ย ใครอะ
그 시강원 모시기 한번
อู้ อู้ my god บูสีเอ็มบัปเป้ครับผมนะ โอ้ย
궁금은 하신가 보네요.
ยิงปังครับ สวยมากนี่คืออีเดนบัปเป้เป็นการ์ด มันเป็นการ์ดบูบังคับนะการ์ดบู ใส่พิเศษไปเลย ตัวต่อไปครับผมนะ เป็น จอร์ดี้อัลบ้าครับผม สโมสรเรียลเบติสครับผมนะ เปิดมาเป็นอะไรยูเว่อู้ เลโอนาร์โดบูรูชีผมเป็นการ์ดดีเฟนเดอร์ครับ ราฟาเอลเรียลครับ เอลนี่ ทิมเบอร์ครับผม เปิดมาเป็นขับวันฮันเลดเบนเซม่าโอ้โห สุดจัดครับ โอ้โหเบนเซม่าครับผม โอ้ my god วันฮันเลดขับเบนเซม่าครับ ต่อไปผมนะ เป็น
왜 다시 고민해야 합니까?
มันจะเปลี่ยนมาด้านนี้แทนนะผมนะ เป็นคงด็อกเบียนะครับ มาร์คฮุมเมลครับผม มิกุซ่าหรือเปล่าไม่รู้ครับผม อเล็กซานโดร และสโมสรบาเยิร์นมิวนิกครับผม
그럼 출근하게 형님부터 시키십시오.
อายันเครนครับผม เคนริกโซรัสเปล่านะครับน่าจะใช่ อู้จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะผม อู้อีลิกเดียสต็อปเปอร์ครับผมนะของอีลิกไดเออร์นะครับ
애물단지에 오겠지.
Warrior นะครับมันจะเป็น Warrior นะเครกดอสันนะผมนะ
지금 요점이
ชาก้า Enforcer นะครับ
이 말을 하고 있는 것이 아니냐.
Unstopper David De Gea
말귀도 못 알아들어서
เอมิลิกลาป็อกครับผมนะ Warrior
목이 긴데.
ฟาบินโย Enforcer นะครับ นี่
제자가
เรนเจอร์ผมอุ้ย อุ้ย อันนี้ครับผมมาเขาเรียกว่าอะไรนะ autograph ครับผมนะเป็นลายเซ็นนะ ลายเซ็นของเอลเฟโดโมเรโลสนะครับผมนะ นี่เอลเฟโดโอเมโลส Man of the Match นะครับ แล้วก็อุ้ยลิเวอร์พูลครับผมนะ
쟤는 근심이 동문제는
ใครครับ
일 텐데
อู้ legend นะผมชาบี้อลองโซนะครับ
지금으로서
legend ชาบี้อลองโซ
가장 가능성 있는
ต่อไป
중 육성하는 쪽이
F A แจ็คครับผม A แจ็ค
방법일 것 같다.
อู้อันโทนี่ Man of the Match เป็น holograph อีกแล้วครับ
객관적인 평가를
holograph แล้วก็เอลเคอร์บี้เหมือนเดิมครับผม
저희가 생각할 것 이상
แล้วก็โทโมริกับสโมสรเอแจ็คนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชม ได้เบนเซม่าวันเล็กขับมาก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผมมา โอเคมาต่ออันที่สองนะผมมา ต่ออันที่สองกัน นี่ครับผมมา ไปแล้ว นี่ผมนะฟุกุฮาชินะครับ โมเรเลส ปาเรเดส เชลซีครับผมนะ เชลซี นี่ใครครับเนี่ย อู้บูสกิเนียนะบูสกิเนีย
경동수라는 줄
ดีเคไรส์
아마 궁에서
โทนี่ครูส
무슨 중전이 저래. 격떨어
โกเก้
의상군 형님.
อู้
한 번만 더 그딴
อะไรมิเตลเตอร์มี่ครับผมนะโอเค
있다고 경고했을 텐데.
ฟ้า ไดซาซี่หรือเปล่าครับ ใช่ใช่นะคริสมอลลิง DRB นี่ใคร
그럼 어디 한 대 쳐보던가.
ลูดิเกส แล้วก็เป็นด้านนี้นะครับ
내 소린 안 들려도 이 새끼 휘두르는 주먹은 보이거든.
นี่เป็นดราวออฟเรียลมาดริดครับผม
저것들이 아니라 군인들입니다.
โอเคเฮเรล่า
뭐 저 아래 것들인데 뭐라 부르던 뭔 상관?
อีซักครับ ดาเมล เอ้ย ชื่อจำชื่อไม่ได้ไม่รู้ชื่อวันเดอร์บีครับผม
보게.
มาลบิก คิสโอ้สไตล์เจ้าฟิลิกครับผมนะ
국무신이요.
สไตล์เจ้าฟิลิกอู้
없는 것을
matchmaking เมสซี่ครับผม Unstopper
성남대군
คูเบิล ลีรอยซาเน่สไตล์ครับผมนะ
왕세자자리 말이야. 그거 원래 네 형이 아니라 내
โอบาเมยัง matchmaking
후회하지 말고.
แล้วก็ Unstopper ของฟาเบนสกี้
내가 만약 에 말이야. 용서가 안 되 면
ลายเซ็นหรือเปล่าลายเซ็นสลาตัน
그럼 너 같은 새끼들 성에 가만 안 둬
อู้คารูรูครับผมนะ
다 죽여 버 려.
next gen นะครับก็สวยมาก นี่เป็น อู้ลายเซ็นเดนจูมาครับผมเป็นดู autograph นั่นเองครับ
용 서는 우리 형님이 아니시고 요.
เรอัลมาดริดเนี่ย
그리고 너같이 개 같 은 새끼가 이름을
เป็น กูตูเลสหรือเปล่านะครับมาจากเรอัลมาดริด แล้วก็
그나라
วอลลันต์
내 형님이니까.
โรม่าผม ฟิมปอง โอ้ my god โอ้ จูดบิลลิงแฮม Black Edge Edition ครับ
방금
โอ้
뭐라 하셨습니까?
이런 말씀 드리기엔 좀 그렇지만
โอ้อัน
수준 이하이라 말씀드렸습 니다.
นี้น่าจะราคาเยอะอยู่นะ
머리가 나 쁘신 것이 아니 라
ครับอันนี้ราคาเยอะอยู่
대부분 의지가 없으 십니다.
โอ้ดีเลยนะครับอันนี้
종교시에 이름이 올라가면
ก็ นี่นะครับนี่คือ
계절 마지막 달에 전학 엔 목표가
ทั้งหมดของเรานะครับผมจะเปิดมาให้ดูนะว่าเรามี
그 자리에서 불량 생도로 평가되어 벌을 받게 되는 데
อะไรบ้าง นี่นะครับผมนะมี
지금
ชุดบิลลิงแฮม
모 든 대군들께서 위험하시고
คอนซาเลส
특히
แล้วก็ดันจูมาลายเซ็นครับคารูลู
성남 대군 과 개성 대군께 서는 몇 번만 더 빠 지셔도 출산 인간으 로 불량 생도 로 올라오고
Unstopper วามายัง matchmaking ซาเน่สไตล์
총수가 제명되실 겁니다.
คูเบิล Unstopper เมสซี่ matchmaking
성남대군은 이해가 됩니다만
จาฟิลิกสไตล์ ดีเลมี่
개성
เป็นแบบการ์ดอะไรพวกนี้นะครับสกิเนียบู อันโทนี autograph
뭔가 차이가 있는 게 아니겠습 니까?
ชาบี้ลองโซ legend
몇 번을 확인해서 개성대군 맞지 불 량 생도가 돼 서 총 앞 에서 제명되면 그땐 엄청
ลายเส้น โมเลเลส ฟาบินโย
자질을
เอนฟอร์เซอร์
증명한 꼴이 되겠지.
ลาป็อกวอริเออร์
앞에서 계시던 대군 아니시고
เดเคอาสต็อปเปอร์
믿어.
เอนฟอร์เซอร์ชากะ
불량 생도가 없다는 것이 아니라 그리고 있었다는 가능성만 있긴 합니다.
วอริเออร์ ดาสัน อันสต็อปเปอร์อดีลิกไดเออร์
크게 문제
แล้วก็นี้ผมมาขับวันฮันเลตเบนเซม่า
말로
แล้วก็เป็นบูรูชี่
전 개성대군 아니십니까?
บูเอ็มปาเป้ แล้วก็การ์ดสี่ใบครับผมเลวันดอสกี้เอ็มบัปเป้แล้วก็ เปเป้เบนเซม่าแฮร์รี่เคนเลวันดอฟสกี้ครับ โอเคผมนี่คือทั้งหมดของการสุ่มนี่นะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมว่าเพราะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาสุ่มของใหญ่นี่กันเลยครับผมโอเค เรามาดูซิว่าเราจะได้อะไรไปดู ทีนี้ผมนะก็ต้องเจอเลยกันเบอร์บุย